สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะวันก็ได้รับพัสดุมานะคะ ซึ่งเป็นพัสดุกล่องใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพัสดุนะคะที่วันเล่นเกมนะคะ คุณนิวส่งมาให้ค่ะ ก็เดี๋ยววันจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณคุณนิวมากๆนะคะ ที่คิดเกมขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เล่นนะคะ ก็ใครที่ได้ไปดูคลิปคุณนิวแล้วตอบ ก็เพื่อนๆทุกคนก็คงรู้นะคะ แต่ว่าคุณนิวก็เลือกไม่ได้ก็ต้องจับฉลากขึ้นมา แล้วว่าบังเอิญเราโชคดีนะคะ เอ่อ เราได้รางวัลนั้นมาก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีร่วมเล่นเกมที่ดีนะคะ ก็เดี๋ยววันก็จะมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะคะ นี่พัสดุก็แพ็คมาดีนะคะ เห็นไหมคะ กล่องใหญ่เหมือนกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันจะมาให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็เป็น นี่เลย น่ารักมาก นุ่มมากค่ะ อันนี้ก็อันนี้นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ ที่คุณนิว ให้มานะคะ แล้วก็ นี่เลย น่ารักมาก ช็อกโกแลตนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่ ซอฟต์มากค่ะ เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ อันนี้ก็ดีเลยค่ะ วันเอาไว้ใส่พวกแบบว่า เอ่อ มีดหรืออุปกรณ์ปากกาหรืออะไรนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่เลยค่ะ ช็อกโกแลต เป็นอะไรที่วันชอบมาก วันชอบทานช็อกโกแลตนะคะ อืม นี่นะคะ ก็ ของที่วันแกะออกมาแล้วก็ก่อนอื่นเลย ขอบคุณคุณนิวมากๆนะคะ ก็ให้มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็สวยๆตลอดไปนะคะ เฮงๆปังๆ ทำ ยูทูบ ก็เฮงๆปังๆนะคะ ก็เป็นมิตรภาพที่น่ารักและดีงามนะคะ ก็ เพื่อนๆนะคะ วันฝากเพื่อนๆให้ไป กดติดตามหรือไปรับชมคลิปคุณนิวด้วยนะคะ ก็เป็น เพื่อนทาง ยูทูบ นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่า แฮปปี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ เดี๋ยววันจะแปะลิงก์คุณนิว ช่องคุณนิวไว้ให้นะคะ วันก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมการรีวิว เอ่อ พัสดุที่วันเล่นรางวัลนะคะ ก็อวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสวยๆหล่อๆเช่นกันนะคะ วันก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เอาของไปเก็บ น่ารักมาก นุ่มมาก บ๊ายบาย thank you everyone ปิ๊ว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  เดี๋ยวนิดนึง สวยไหมเอ่ย ทำไม่ค่อยสวย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ